กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมนรเศรษฐ์ ปรัชญากรสมาชิกวุฒิสภานะครับ ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะครับผมก็ได้สงวนความเห็นในมาตราสามนะครับไม่เห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างมากในกรณีที่ตัดข้อความหากได้กระทำโดยสุจริตออกไปนะครับคือหลักการสำคัญของร่างพรบนี้ก็คือการส่งเสริมความร่วมมือของประชาชนนะฮะในการต่อต้านทุจริตและการคุ้มครองผู้ให้ข้อมูลนะครับเพื่อให้กระบวนการตรวจสอบเนี่ยมีความโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมนะครับการออกกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะนอกจากจะช่วยสนับสนุนนะครับการเปิดเผยข้อมูลและตรวจสอบการทุจริตและคุ้มครองผู้กระทำโดยสุจริตเพื่อลดความเสี่ยงของการฟ้องร้องโต้ตอบกันแล้วเนี่ยยังช่วยสร้างแรงจูงใจนะครับให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามทุจริตเพิ่มมากขึ้นนะฮะและจะช่วยป้องกันการใช้กฎหมายเพื่อเป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งผู้เปิดเผยข้อมูลอีกด้วยนะครับแต่ว่าท่านประธานครับเนื่องจากประเทศของเราเองเนี่ยอย่างที่ทั้งสมาชิกท่านนพดลบอกว่าเราเป็นประเทศของนักร้องนะครับการกำหนดเงื่อนไขหากได้กระทำโดยสุจริตจะเป็นหลักสำคัญที่ช่วยนะครับสร้างความสมดุลระหว่างการคุ้มครองผู้แจ้งเบาะแสและการป้องกันการใช้สิทธิ์โดยมิชอบนะครับซึ่งผมมีเหตุผลสนับสนุนดังต่อไปนี้นะครับ การบัญญัติคำว่าหากได้กระทำโดยสุจริตจะเป็นการช่วยป้องกันการใช้กฎหมายในทางที่ผิดนะครับและการและถ้าเกิดตัดเงื่อนไขหากได้กระทำโดยสุจริตออกไปนะฮะอาจจะทำให้บุคคลใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายในการให้ข้อมูลเท็จเพื่อกลั่นแกล้งผู้อื่นได้นะครับและอาจจะเกิดกรณีที่ผู้แจ้งเบาะแสมีเจตนาไม่บริสุทธิ์เช่นใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับหรือใช้เพื่อกลั่นแกล้งกันทางธุรกิจทำให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลที่ถูกกล่าวหา โดยไม่มีข้อมูลที่ถูกต้องนะครับผมขอยกตัวอย่างนะครับนายกเป็นนักการเมืองพรรคหนึ่งนะฮะได้รับแจ้งจากผู้สนับสนุนว่านายขอซึ่งเป็นคู่แข่งทางการเมืองเนี่ยมีพฤติกรรมทุจริตนะครับก็เลยรีบนำข้อมูลนี้ไปแจ้งต่อปปชนะฮะโดยไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็รีบเผยแพร่ต่อสื่อเพื่อโจมตีฝ่ายตรงข้ามนะครับต่อมาปปชตรวจสอบแล้วแล้วพบว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยไม่มีมูลความจริงนะฮะและเป็นการให้ข้อมูลโดยมีเจตนาไม่สุจริตนะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือนายขอเนี่ยถูกสังคมประณามไปเรียบร้อยแล้วนะครับเสียชื่อเสียงแล้วก็อาจส่งผลต่ออนาคตทางการเมืองด้วยนอกจากนี้กระบวนการตรวจสอบของปปชนะครับก็ต้องสูญเสียทรัพยากรนะครับเสียเวลาไปกับการสอบสวนเรื่องที่ไม่ได้มีมูลความจริงนะฮะถ้าเราไม่กำหนดเงื่อนไขนะครับหากได้กระทำโดยสุจริตเนี่ยนายกก็จะได้รับความคุ้มครองแม้ว่าจะใช้สิทธิ์โดยไม่ชอบก็ตามนะฮะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับท่านประธานครับ บริษัท A นะฮะและบริษัท B เนี่ยเป็นคู่แข่งกันในโครงการประมูลงานภาครัฐนะครับบริษัท A ส่งตัวแทนไปแจ้งเบาะแสกับปปชว่าบริษัท B เนี่ยใช้วิธีการทุจริตเพื่อให้ชนะประมูลนะครับปปชก็ดำเนินการสอบสวนแล้วก็พบว่าข้อมูลที่บริษัท A แจ้งเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่บิดเบือนนะฮะโดยมีเจตนาให้บริษัท B เนี่ยเสียชื่อเสียงแล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ออกจากการประมูลผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คล้ายกันนะฮะก็คือบริษัท B เนี่ยเสียโอกาสทำธุรกิจเสียความน่าเชื่อถือนะครับแม้ว่าสุดท้ายจะได้รับการพิสูจน์ว่าไม่ได้กระทำความผิดและปปชก็ต้องเสียเวลาแล้วก็ทรัพยากรนะครับในการตรวจสอบเรื่องที่เป็นเท็จอีกด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าพรบนี้นะฮะไม่มีเงื่อนไขหากได้กระทำโดยสุจริตบริษัท A ก็จะไม่ต้องรับผิดชอบต่อการให้ข้อมูลที่มีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์เช่นกันนะครับ ท่านประธานครับ เหตุผลที่เราควรจะคงไว้ซึ่งเงื่อนไขหากกระทำโดยสุจริตเพื่อป้องกันการใช้กฎหมายเพื่อเป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งทางการเมืองและถ้าหากพบว่าผู้แจ้งเบาะแสนะครับกระทำการโดยไม่สุจริตเราก็ควรมีมาตราให้มีความรับผิดรับชอบด้วยนะครับต่อการกระทำของตัวเองแล้วก็เช่นเดียวกันครับเราควรจะบัญญัติคำว่าหากได้กระทำโดยสุจริตเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลหรือว่าองค์กรใดนะฮะใช้ช่องว่างตรงนี้ในการทำลายคู่แข่งทางธุรกิจเช่นกันนะครับ ท่านประธานครับ หลักสุจริตเนี่ยเป็นเสาหลักของกฎหมายทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเอกชนหรือว่ากฎหมายมหาชนก็ตามนะครับการคงไว้ซึ่งคำว่าหากทำหากได้กระทำโดยสุจริตเนี่ยนอกจากจะเป็นการยืนยันหลักการนี้นะครับยังเป็นการสร้างความสมดุลให้กับกฎหมายนะฮะโดยช่วยให้ผู้แจ้งเบาะแสที่มีเจตนาดีนะครับได้รับความคุ้มครองขณะเดียวกันเนี่ยก็ช่วยป้องกันนะครับการใช้กฎหมายในทางที่ผิดนะฮะเพื่อทำลายชื่อเสียงหรือว่าแสวงหาประโยชน์ส่วนตัวนะฮะซึ่งก็จะช่วยให้ระบบการตรวจสอบทุจริตของปปชเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นธรรมครับขอบคุณครับ